เนี่ยพอเลยเดี๋ยวหลบลุกเกาะเกาะไปเลยนะ
หวานมันจะตกเยอะ
ไม่ไหวแล้วไม่ไหวเปล่าแล้ว ไม่ไหวแล้ว เดี๋ยวไหว ให้จียกถวายเลยก็ได้
เอาทีละองค์สิค่ะ
ที่เราเดียว
ทีละรูปทีละรูปโอเค
เอาแบ่ง เป็นชุด
โอเค นั่นแหละไว้กับธูปเทียนชุดเอาถวาย
หมู
ปัจจัยปัจจัยปัจจัย
อ่ะยี่เข้ามาเลย
ไม่ต้องเหมือนกันขยับยาก
เอาละ
อ่ะไม่เอาสาธุ
เอาเถอะอันนี้ยังมีเหลืออยู่นี่นะจ๊ะ
เอาเธอถวายไปง่ายๆหมูถวายไปเลยหมู
ลุกลำบาก
ถวายไป เข่ามันไม่สบาย
เกาะก็ได้โยม
นี่ครับตรงนี้ถวายค่าช่วยบำรุงค่าน้ำค่าไฟไว้ครับ
นิยมกรวดน้ำให้กับบรรพบุรุษนะ
เจ้าที่เจ้าทาง
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคารังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปเมวะสมิชฌตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนรโสยะถามณิโชติระโสยะถา
สัพพี
ติโย
ติโย วิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสีริสเนจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง พรัง
ยันจะ
โขทักขินาทินนาสังคัมหิสุปฏิทิตาทีก